สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เป็นวันศุกร์ที่สหรัฐอเมริกา อีกสองวันเท่านั้นการแข่งขัน อเมริกันฟุตบอลครั้งยิ่งใหญ่ซุปเปอร์โบว์ สี่สิบเก้า ก็จะเริ่มขึ้นแล้ว ขณะนี้แฟนๆของทั้งสองทีมเริ่มหลั่งไหลกันเข้ามาสู่เมืองฟีนิกซ์ และคาดกันว่าจะมีมาไม่ต่ำกว่า สองแสน คน ทั้งคนที่จะมาเชียร์บอลและจะมาร่วมสนุกกับการจัดงานปาร์ตี้ต่างๆ ซึ่งจะมีขึ้นรอบๆเมือง และคาดว่าจะมีเงินหมุนเวียนในช่วง สองสาม วันนี้ไม่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่น ล้านบาทเลยทีเดียว สปีเรียนซึ่งเป็นศูนย์แสดงนิทรรศการและจัดงานใหญ่ของ เอ็น เอฟ แอล ขณะนี้ผู้คนหลั่งไหลกันมามากมายเลยทีเดียว ผิดจากวันก่อนที่เราเคยมาที่นี่ วันนั้นก็เริ่มมีคนแล้วแต่ยังไม่มาก แต่วันนี้แน่นขนาดไปหมดนะครับ เพราะว่าทุกคนต่างก็มุ่งที่จะมาดูศึกใหญ่ครั้งนี้ ล่าสุดนั้นค่าตั๋วซูเปอร์โบว์มีรายงานว่าพุ่งพุ่งกระฉูดขึ้นไปอีกแล้วนะครับ จากราคาตั๋ว ห้าร้อย เหรียญซึ่งเป็นราคาปกติที่อยู่หน้าตั๋วนั้น ล่าสุดซื้อขายกันถึง แปดพัน เหรียญครับ คิดเป็นเงินไทยก็ สองแสน กว่าบาทนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องถือว่าเป็นค่าตั๋วที่ค่อนข้างจะแพงมากเลยทีเดียว ในขณะนี้ก็เป็นที่ต้องการกันอย่างมาก เพราะตั๋วที่ซื้อไว้จองไว้นั้นหมดเกลี้ยงไปนานแล้วครับ ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงความมั่นคงภายในของสหรัฐอเมริกา ได้มาแถลงข่าวที่เมืองฟีนิกซ์เลยครับ บอกว่าจะพยายามให้การจัดการแข่งขันซุปเปอร์โบว์ครั้งนี้เต็มไปด้วยความปลอดภัยอย่างสูงสุดครับ แม้ว่ารายงานข่าวในขณะนี้จะยังไม่ปรากฏว่าจะมีผู้ก่อการร้ายใดๆ เข้ามารบกวนหรือไม่ แต่ว่าทางการสหรัฐก็พร้อมที่จะป้องกันดูแลอย่างสุดขีดครับ เพราะฉะนั้นจะใช้วิธีคุมเข้มในการที่จะไม่ให้เกิดเหตุร้ายขึ้น โดยใช้กองกำลังตำรวจทหารและนอกเครื่องแบบไม่ต่ำกว่า เจ็ดพัน คนครับ โดยเฉพาะตำรวจเราจะเห็นเต็มไปหมดครับในขณะนี้ คุมเข้มที่สนามแข่งขันนั้น ก็ได้แถลงออกมาแล้วว่าจะมีการตรวจค้นผู้เข้าชมอย่างละเอียดทุกคนนะครับ ไม่ว่าใครก็ตามที่จะเข้าไปดูชมในสนาม จะโดนตรวจค้นอย่างละเอียด และห้ามที่จะสะพายกระเป๋าเข้าไป ยกเว้นกระเป๋าพลาสติกที่เห็นข้างในได้เท่านั้น คาดว่านะครับในวันนั้นผู้สื่อข่าวเองก็จะโดนตรวจอย่างละเอียดด้วย ทุกกระเป๋าทุกอะไรต่างๆนั้น จะต้องให้สุนัขดมก่อน จึงจะสามารถเข้าไปได้ นี่ก็เป็นมาตรการที่จะป้องกันความเข้ม เพื่อไม่ให้เกิดเหตุร้าย สรุปเหตุการณ์สำคัญสำคัญในวันนี้ก่อนที่การชิงชัยซูเปอร์โบว์จะเริ่มขึ้นในวันจันทร์